กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่ผมมีสารได้บ้านครับ อ่ะ คลิปที่แล้ว ผมเผลอไปกด กดหยุดพอดีนะครับ มันก็เลย มันก็เลยไม่ต่อกันนะครับ คลิปนี้คลิปที่สองครับ จากคลิปที่แล้วที่ผม สาน สานตัวลวดมันนะครับ วิธีต่อมานะครับ คือ คือการแยกออกมาเป็น คู่ละ ข้าง ข้างละสองคู่นะครับ นี่นะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมามัดไว้ตรงนี้นะครับ สามมุมนะครับ ไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีต่อมานั่นก็คือสานนะครับ สานเป็นตัวใส่ขามันครับนะครับ ตรงนี้เราใช้ยางรัดไว้นะครับ ไปดูวิธีสานกันเลยนะครับ นี่นะครับ สลับกันไปมานะครับ นี่นะครับ
เรื่องของทนายความนะครับ เป็นเรื่องของทนายความบอกทนายความ เก่งนะแล้วก็ มี อยู่ที่ งานแต่ว่ามีการแจ้งแน่ทางอัยการ คือเป็นคดีที่กำลังจะต้องตามเลยนะครับเรื่องนี้ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็ไป เรื่องของน้องชมพู่ได้ไหม ก็ไปใช้โทษประหารชีวิตแล้ว พิสูจน์ผมว่าอันนี้ก็เหมือนกัน นะเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามดูเหมือนกันนะครับว่าเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะคนที่รู้มีแค่สองคน คนหนึ่งอยู่คนหนึ่งตาย ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ขาขาขาของนกเขาใหญ่ก็จะเท่าหลอด ดูดน้ำอัดลมนะครับ
ที่เกิดเหตุ นะครับ บางคนบอกว่า บาด
นี่ครับ เราสานก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมทำไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมฆอิสานไทบ้านด้วยนะครับ